หยุดพูดคำนี้นะคะ เพราะคุณจะไม่ได้เริ่มทำอะไรสักทีนะคะ นั่นก็คือรอให้พร้อมก่อนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะทุกคนหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะมีแฟนฝรั่งนะคะ แต่รอให้พร้อมก่อนค่ะโค้ชนะคะ ยังลดหุ่นไม่ได้เลย ยังไม่สวยเลย ยังไม่เก่งภาษาเลยนะคะ รอให้พร้อมก่อน รอให้เก่งก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเริ่มนะคะ โค้ชบอกเลยค่ะทุกคนว่าถ้าทุกคนคิดแบบนี้ทุกคนจะไม่ได้เริ่มทำอะไรสักอย่างเลยนะคะ เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จไม่มีใครพร้อมค่ะทุกคนโค้ชก็ไม่พร้อมนะคะ ภาษาก็ไม่ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ความพร้อมความมั่นใจของตัวเองเนี่ยก็ไม่มีนะคะทุกคนแต่โค้ชลงมือทำทั้งที่โค้ชเนี่ยยังไม่ได้พร้อม ภาษาก็ไม่ได้เก่งนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะทุกคนเพราะว่าประสบการณ์ที่เราผ่านมาเนี่ยค่ะ ทุกคนมันจะสอนเราเองค่ะให้เราเก่งนะคะ แต่ถ้าเรานะคะรอให้ตัวเองพร้อมก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ลงมือทำอะไรเลย แล้วก็ไม่เดินทางในสิ่งที่เราต้องการค่ะทุกคนคือไม่ลงมือทำในสิ่งที่เราต้องการนั่นแหละนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จช้าค่ะทุกคนเพราะเราไม่มีประสบการณ์นั่นเองค่ะ เพราะนั้นนะคะทุกคนทำเลยทั้งที่ตัวเองยังไม่พร้อมทำเลยทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังไม่เก่งภาษานะทุกคนนั่นแหละ เราจะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองไปด้วย เราจะได้รู้ค่ะทุกคนว่าเฮ้ยเราจะต้องพัฒนาเรื่องอะไร เราจะต้องพัฒนาเรื่องภาษาเหรอ เราจะต้องเล่นเว็บเดทออนไลน์เหรอ เราจะต้องพัฒนาเรื่องตัวเองเหรอ เรายังแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลย เราจะต้องทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยมั่นใจในตัวเองอะไรแบบเนี้ย จะต้องพัฒนาเรื่องอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ เพราะนั้นอย่ารอให้ตัวเอง perfect ก่อนยิ่งสาวๆสายฝอนะ ทุกคนที่กำลังที่จะแบบว่าอยากจะเดินสู่สายฝอบอกเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องรอให้ตัวเองสวยก่อน ไม่ต้องรอให้ตัวเองลดหุ่นก่อน ไม่ต้องรอให้เก่งภาษาก่อนค่ะ ทุกคนให้เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เลย ลงมือทำเลยค่ะ ทุกคนลองนั่นแหละมันจะทำให้เราเก่งนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จถ้าเราได้ลงมือทำความพร้อมไม่มีในโลกค่ะ ทุกคนถ้าเราพร้อมคุณจะไม่ได้เริ่มแน่นอนนะคะ เพราะนั้นนะคะเลิกใช้คำนี้แล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ